คุณยายคะทำไมถึงถึงอ่าสนับสนุนให้น้องมาเล่นในชุดกีฬา Balance Bike
อ๋อเขาชอบนะฮะ อ๋อ ตั้งแต่น้องเล่นมาแข็งแรงไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยไข้ใช่ไหมฮะ อ๋อไม่ห่วงเล่นกีฬานี้คุณยายชอบเลย
ไปเลย ใช่จริงๆแล้วก็ถ้าพูดไปเนาะก็แค่ล้มเนาะคุณยายเนาะไม่ได้เป็นอันตรายอะไรแล้วคุณแม่สวัสดีค่ะ คุณแม่ถามหน่อยแบบผู้ปกครองบางท่านที่ยืนดูอยู่เนาะลูกยังไม่ได้กล้ามาให้เล่น Balance Bike เงี้ยกลัวลูกล้มกลัวลูกเจ็บคุณแม่คุณแม่กลัวน้องเต้เต้ล้มเจ็บไหม
ก็ เราก็ต้องมีเครื่องป้องกันเอาไว้อะค่ะ ถ้าสุดท้ายเขา
ไปเร็วไปเร็ว
ล้มอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า ครับอ่าฮะ
แปลว่าคุณแม่เองการันตีเลย ล้มนิดหน่อยทักษะชีวิตเพิ่ม
ใช่ครับ